แก้วปวกพรหมสามหน้า ปวกเขียวปวกทอง จากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แก้วเม็ดนี้วัดขนาดเม็ดได้อยู่ที่ สองจุดสี่คูณสามจุดสาม เซนติเมตร เหมาะสำหรับที่จะขึ้นเรือนเป็นจี้ห้อยคอหรือว่ากำไลข้อมือค่ะ หรือว่าจะนำพกพาติดตัววางบูชาประจำบ้านประจำร้าน หรือเก็บไว้ในรถยนต์ก็เป็นสิริมงคลค่ะ แก้วปวกพรหมสามหน้า ปวกเขียวปวกทองเม็ดนี้นะคะ เป็นแก้วที่สายครูโบราณเชื่อว่าเกิดจากธาตุบริสุทธิ์ที่รวมตัวกันครบทั้งดินน้ำลมไฟ จึงมีพลังคุ้มครองหนุนดวงและเปิดทางชีวิตค่ะ ภายในแก้วนะคะ มองลอดเข้าไปเราจะเห็นเลยค่ะว่ามีลักษณะเหมือนเกาะกลางทะเลบุญ จะเห็นปวกเขียวจับตัวมั่นคงเปรียบเหมือนธาตุดิน ปวกทองแทรกประกายเปรียบเหมือนบุญบารมีที่สั่งสมมาแต่ปางก่อนค่ะ ทั้งหมดล้อมด้วยเนื้อแก้วใสๆ เหมือนธาตุน้ำที่โอบพลังไม่ให้แตกกระจายค่ะ พรหมสามหน้าคือพลังแห่งเมตตาปัญญาความคุ้มครอง ผู้บูชาจะมีสติรู้ทันเหตุการณ์ ศัตรูคิดร้ายมักแพ้ภัยตัวเอง เรื่องร้ายหนักจะกลายเป็นเบา เรื่องเบาจะหายไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ ปวกเขียวเด่นด้านชีวิตและการตั้งหลัก แก้ดวงตกดวงร่วงดวงสะดุด เหมาะกับคนที่เคยพลาดเคยล้มและโดนปิดทาง พลังนี้จะช่วยตั้งเสาใหม่ให้ชีวิตค่ะ อีกทั้งยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาวค่ะปวกทองคือพลังแห่งทรัพย์และบารมีไม่ใช่เงินลอยฟ้า แต่เป็นเงินที่ได้มาพร้อมกับความมั่นคง ค้าขายไม่ถูกโกง ทำงานไม่โดนเอาเปรียบ เงินอยู่เงินงอกเงินไม่รั่วไหลค่ะ และแก้วเม็ดนี้นะคะ สายครูยังเชื่ออีกค่ะว่า ถ้าหากผู้ใดได้ครอบครองให้ตั้งจิตอธิษฐานด้วยใจบริสุทธิ์ พลังแก้วจะหนุนตามแรงบุญของผู้นั้น ไม่ฝืนไม่หลอกไม่หลอน แต่ค่อยๆเปลี่ยนชีวิตจากข้างใน เม็ดนี้คือของที่ควรมีติดกายนะคะในวันที่ชีวิตไม่แน่นอน แก้วปวกพรหมสามหน้า จะเป็นเหมือนที่พึ่งทางใจ และเกราะพลังที่เรามองไม่เห็นค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบเม็ดนี้นะคะ ท่านสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าคลิป ติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ